ครั้งแรกเลยอะ first impression กับกับการเป็น ATLAS ทั้งหมดทั้งวงอะเป็นไงกับการเจอเพื่อนใหม่วันแรก
โห ทุกคนแตกต่างกันมากนะครับแตกต่างกันมาก
เออคุยยังไงอะวันแรกวันแรกเดี๋ยวเขาคุยกันยังไงนะไม่ได้คุยกันหมดอะ
คนแรกที่เจอเลยคือจูเนียร์ผมอยู่กับจูเนียร์แค่สองคนมาประมาณแบบ
อืมอืม อืม
รู้จักกันแค่สองคนมามาเป็นปีอะปีกว่าเหมือนกันก่อนที่คนอื่นจะเข้ามาอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
นิสัยแบบแตกต่างกันสุดขั้วเลยครับเขานิ่งมากเขาไม่คุยกับใครเขาเขาหยิ่งมากเออเราก็พูดมากเราก็พยายามเล่นจนเขาก็แบบรำคาญอ่ะเขาแบบอะไรของมึงอะไรเงี้ยแล้วเจอหน้ากันก็แบบ
อืมอืม อืม ไอเราก็คุยอยู่คนเดียว ครับ <chuckles> เออ
อืมอืมอะไรเงี้ยก็พอปรับกับจูเนียร์ได้โอ้โหก็มาอีกเพียบเลยอีกห้าหกคน
<chuckles> เออ อ่าคนอื่นก็มาหาเราแล้ว
แต่ก็คือแบบทุกอย่างต่างกันไปหมดครับแบบคนนี้ก็มีเด็กอินเตอร์บ้างมีออนแทสพูดไทยไม่ได้ด้วยซ้ำตอนแรกแบบ
เออ อ่า เออ
พูดภาษาไทยไม่รู้เรื่องอ่ะพูดอะไรแล้วแปลก่อนภาษาอังกฤษแปลไทยแปลอังกฤษแล้วแบบโอ้โหแบบตีกันงงไม่เข้าใจตลอดไนท์ก็มาวันแรกก็แบบแบบ
ครับ เออ อืม
เก่งเกินอะไรเงี้ยก็แบบโอ้หงุดหงิดโอ้ยเพื่อนทำไมเต้นไม่ได้เลยว่าอะไรเงี้ยเจษก็นิ่งเป็นพระเลยตอนแรกก็แบบไม่คุยกับใครก็แบบโอ้ครับครับคือทุกคนแบบแตกต่างกันมากอะไรเงี้ย
อืมอ่าอ่า เออเออ ครับ
แต่ว่าแบบ หลาย ๆ เหตุการณ์ที่มันแบบต้องสู้มาด้วยกันต้องผ่านมาด้วยกันมันทำให้แบบอ๋อทุกคนแบบต้องเข้าใจกันต้องเรียนรู้กันจริงทุกวันนี้จนถึงวันนี้ก็ยังต้องเรียนรู้กันอยู่นะ
อืม ครับ
ก็ยังต้องคุยกันอยู่ว่าแบบเอ้ยใครมีปัญหาอะไรอะไรยังไง